แม่น้อยค่ะแม่น้อยนอร์เวย์ค่ะ มื้อนี้อยากกินพิซซ่า นี่ไปซื้อพิซซ่ามาจ้ะ พิซซ่า อันละห้าสิบอันละห้าสิบโคน ห้าสิบโคนก็เท่ากับ ร้อยห้าสิบอะเนาะ เนี่ย เห็นบ่ไง กินสองคนกับแม่ใหญ่ มาด้วยจ้าเห็นบ่ไงนะ เห็ด เพื่อพี่น้องพร้อม มาด้วยจ้า กำลังกำลังอบกำลังอบกำลังอบ อบด้วยไฟสองร้อย ย่างเบิ่งก่อน หิวแล้ว หิวแล้วจ้าหิวแล้วหิวแล้ว เริ่มเดือดแล้วติ เขาอบมาก่อนแล้วเนาะมี เขาอบแล้วเขาก็เลยเซ่เข่งมันก็เลยไหม้ก้นนะ
เออ เออ
บนริมริมมันนะ
ของไผ่หูนะของเจ้าใดหูนะ
ของเจ้านี่แหละของบริษัทนี่ห้างนี่แหละ
คือนั้นน่ะเส้นจังเนาะ
มันลดราคามันก็เลยเบิด ไปย่างเลาะเบิ่งอยู่แม่นไม่น้อยไปย่างเลาะเบิ่งอยู่แล้วบ่มีก็เลยได้รุ่นนี้มา บ่รู้สิแซ่บบ่แซ่บบ่รุ่น อืม เดือดแล้วพี่น้องจ๋า เดือดแล้วเดือดแล้ว มาด้วยจ้ามาด้วยจ้า กินพิซซ่า
พิซซ่าบ้านเฮาอีอันละร้อยสองร้อย
ง่ายๆ
เพลง
แม่นละแม่นละพิซซ่าบ้านเฮาน่ะเนาะ
อืม
เพลง นี่ก็ตกร้อยห้าสิบบาทนึง แม่นละ
สามห้าสิบห้าเมนร้อยห้าสิบ
อืม เปรียบเป็นเงินค่าเงินเดี๋ยวนี้ อืม บ้านเฮามันแพงกว่านี้เหรอเนาะ
อืมเพลงเหรอ
แพงแพงกว่าร้อยห้าสิบพุ่น
มื้อนั้นซื้อกับรถเขานะสามร้อยห้าสิบอ่ะเขาแพงโพดบักนัด บักนัดรถบักนัด
อืมอืม
รถสับปะรดนะ
กินง่ายๆมื้อเนี้ย กินง่ายๆ เดือดแล้วติ เดือดแล้วเดือดแล้ว เขาแช่แข็งมันนะ ใส่เพนอันตี ใส่เพนอย่างก็หมู หมูอย่างพวกนี้
คล้ายๆหมู่บ้านบ้านเฮา
เพน
สิ้นเกะที่อิหยังก็ บ้านเฮาก็เอิ้นหมู่บ้านหมู่อิหยังก็
ใส่เพน
เป็นเพนคือบ้านเฮา ยางซื้อมานำมันนี่บ่แม่น
ฮะ
ยางซื้อขายยางซื้อมาให้น้องเอ็มให้น้องเกม
เดือดแล้วพี่น้องจ๋าเดือดแล้วเดือดแล้ว นะ เดือดแล้วจ้าเดือดแล้วจ้า อบเตาอบเต็มเต็มเตาพอดีเพียงใหญ่ๆ
แทนง่ายเลยเนี่ย
อืม เดือดแล้ว อุ่นซื่อๆ อบด้วยไฟสองร้อย อบ อบด้านบน
หอมแล้ว
หอมแล้วติ
อืม
<laughs> หิว หิวแล้วหิวแล้วพี่น้องจ๋า
หิวแล้วหอมพี่น้อง
หิวหิว หิวแล้วหิวแล้ว นี่ เปิดเบิ่งติ
เออเปิดเบิ่งก่อนพี่น้องเปิดเลย
เปิดเบิ่งกดติ เปิดเบิ่งก่อนบ่ หรือว่าเบาไฟบ่ฮะ เบาไฟจากน้อยจริง เบาไฟจากน้อย สักร้อยห้าสิบ
กระถางใหญ่ไว้ในฮะกระถางน้อยย้ายมานี่
สุกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเลยจ้ามากินน้ำแม่น้อยแม่ใหญ่เด้อ จ้าแม่น้อยที่ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะแม่น้อยนอร์เวย์ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อไม่ยังครับ
แบ่งครึ่งแผ่นใหญ่โพด
ทำไงคือ
แบ่งครึ่ง
โอ้กำลังพอดี โอ้กำลังพอดีเลย
อบ
อืมกำลัง
บ่หลายนาทีเนาะ
กำลังพอดี
ไฟสองร้อย
อืม อ่อนดีมากเลยเนี่ย
ร้อนดีจังติ
อ่อนดีจังเลย เลยปะ อืมในเตาอบเลย
ตัดยาวไปเลย
เออตัดยาว
จ้า มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า ซีมซิดทางกลางนี่แหละทางริมมันคล้ายๆใหม่ๆเนี่ยนิ่มดีจัง อืม แซ่บแซ่บ แซ่บอยู่คนกินง่ายเนาะ
เสียบคักปะติ
อืมแซ่บ มาด้วยจ้า สวัสดีอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ